สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเกมนะคะ ในกิจกรรมแบบเสริมทักษะนะคะ มาดูหน้า 98 กันเลย หน่วยที่ 26 นะคะ คมนาคมเรื่องที่ 1 ทางบก เด็กๆสังเกตภาพและสนทนาเกี่ยวกับการจราจรทางบก แล้วเขียนอักษรภาษาอังกฤษ F G H I และ J ลงในช่องสี่เหลี่ยมที่ซ่อนอยู่บนยานพาหนะนะคะ เรามาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำแรกกันเลยค่ะ คำนี้นะคะเด็กๆ คำนี้นะคะคำว่า ice cream ice cream นะคะ แปลว่าไอศครีม คำที่สองรูปบ้านนะคะ คำนี้นะคะ house house แปลว่าบ้านนะคะ มาดูคำที่สามของเรา ทางเดินเท้านะคะ footpath footpath นะคะ ทางเดินเท้า รูปเด็กผู้หญิง girl girl เด็กผู้หญิงนะคะ รูปผู้ชายใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะคะค่ะคือคำนี้ค่ะคำว่า jacket jacket นะคะเขาให้เด็กๆนะคะ เขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวแรกตัว F จะมีตัว F พิมพ์ใหญ่นะคะ F พิมพ์เล็ก เขียนตามเลยค่ะ ง่ายไหมคะเด็กๆ ตัวที่สองตัว G แล้วก็ G พิมพ์เล็ก ตัว H นะคะ H พิมพ์ใหญ่ H พิมพ์เล็ก ตัวที่สี่นะคะคำที่สี่ตัว I I พิมพ์เล็ก ตัว J พิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วตัวสุดท้ายคือ J พิมพ์เล็กนะง่ายไหมคะ เปิดหน้าถัดไปเลย หน้าที่ 99 นะคะ เด็กๆช่วยน้องก้องพายเรือไปเก็บดอกบัวในสระโดยเลือกคำที่มีสระอนะคะ และขีดกากบาททับลงไปเลย มาดูคำแรกนะคะคำว่าเกาะ กากบาททับลงไปเลยค่ะ แล้วก็คำว่า เงาะ คำไหนอีกคะ คำว่าเบาะใช่ไหมคะ คำว่าเจาะ แล้วก็คำว่าเคาะใช่ไหมคะ คำแรกอ่านว่าเกาะ คำที่สองเงาะ คำที่สามเบาะ คำที่สี่เจาะ คำที่ห้าเคาะนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เหนื่อยกันหรือยังเอ่ย ยังไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ เปิดหน้าถัดไปเลย หน้า 100 นะคะ เด็กๆดูภาพแล้วฟังโจทย์นะคะ การบวกเลขจากผู้ปกครอง แล้วเขียนตัวเลขตามโจทย์ที่กำหนดให้ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แต่ว่าตอนนี้ เด็กๆต้องฟังตัวเลขจากครูเกมนะคะ เขาให้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แล้วก็วิธีทำ มาดูข้อหนึ่งกันเลย เด็กๆดูภาพบอลลูนลอยขึ้น 4 ลูกใช่ไหมคะ และกำลังลอยขึ้นอีก 2 ลูก รวมมีลูกบอลลูนทั้งหมดกี่ลูก เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันเลย บอลลูนลอยขึ้น 4 ลูก นะคะ เลข 4 ลงไปเลยค่ะ แล้วก็กำลังจะลอยขึ้นอีก 2 ลูก เลข 2 นะคะ เท่ากับช่องว่าง เรามาแสดงวิธีทำให้กันเลยค่ะ ลูกบอลลูนกำลังจะลอยขึ้นนะคะ 4 เขียนเลข 4 ลงไป แล้วกำลังจะลอยขึ้นอีก 2 ลูก เขียนเลข 2 ลงไปเลยค่ะ รวมมี บอลลูนทั้งหมดกี่ลูกเราก็มานับเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 6 ลูกใช่ไหมคะเราก็เขียนเลข 6 ลงไปเลย แล้วก็ตอบ 6 ลูก เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเลย การบวกเลขของเรา เรามาดูข้อ 2 กันค่ะ เด็กๆดูภาพเครื่องบินอยู่บนท้องฟ้า 3 ลำ และจอดอยู่ที่พื้นอีก 2 ลำนะคะ รวมมีเครื่องบินกี่ลำ เราจะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันก่อนเลย เครื่องบินที่ อยู่บนฟ้า 3 ลำ แล้วก็อยู่บนพื้นอีก 2 ลำนะคะ เท่ากับช่องว่าง เรามาแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ เครื่องบินที่บินอยู่บนท้องฟ้ามีอยู่ 3 ลำ เขียนเลข 3 ลงไปเลย แล้วก็จอดที่พื้นอีก 2 ลำ รวมมีเครื่องบินทั้งหมดกี่ลำ ครูเกมจะพานับนะคะ 1 2 3 4 5 5 ใช่ไหมคะเด็กๆ เขียนเลข 5 ลงไปเลย ตอบ 5 ลำนะคะ ไม่ยากเลย เปิดหน้าถัดไปเลยค่ะ หน้านี้นะคะ เด็กๆบอกชื่อยานพาหนะด้านล่างนะคะ แล้วนำตัวอักษร A ถึง I มาใส่ในแผนผังนะคะ ต้นไม้ให้ตรงกับการคมนาคมแต่ละทาง จะมีทางอากาศ ทางน้ำ ทางบกนะคะ มาดูข้อ A กันเลยค่ะ รูปภาพ A รถยนต์นะคะ รถยนต์เป็นการเดินทางทางบกนะคะ เขียน A ลงไปเลย ข้อ B เรือนะคะ เรือก็จะเป็นทางน้ำ เขียน B ลงไป ข้อ C รถไฟ รถไฟเป็นทางบกนะคะเด็กๆ เขียน C ลงไปเลยค่ะ ข้อ D เครื่องบิน เป็นทางอากาศนะคะ เขียน D ลงไปเลย ข้อ E รถจักรยานยนต์นะคะ เป็นทางบกนะคะ เขียนตัว E ลงไปเลย ข้อ F นะคะ เรือค่ะ เป็นทางน้ำ เขียน F ลงไป ตัว G นะคะ เฮลิคอปเตอร์นะคะ เป็นทางอากาศ เขียนตัว G ลงไปเลยค่ะ เขียนตัว G ลงไปเลย ตัว H นะคะ เรือเป็นทางน้ำ เขียนตัว H ลงไป รูปสุดท้ายตัว I นะคะ บอลลูนเป็นทางอากาศ เขียน I ลงไปเลย เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เหนื่อยกันหรือยังในงานสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะ ว่าครูเกมจะมาสอนอะไรนะคะ ติดตามกันเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ